รับประกันให้ลูกค้าทุกคนทุกคันทุกเคสนะคะ ถ้ารถมีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมกอไมล์เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ วิ่งน้อยมากนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 36,455 กิโลนะคะ การันตีไมล์แท้ค่ะ คือสภาพสีเนี่ยไม่มีขนแมวนะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วน สภาพสีสมบูรณ์ 안녕ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับเซลเมบิ๊กคาร์วันนี้เมย์จะพาทุกคนมาดูรถ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ปี 2020 ค่ะ น้องจะมาพร้อมกับสีแดงเลือดนกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นกัน แล้วก็มาดูว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะ เหมาะกับที่เราจะซื้อไหม แต่บอกได้เลยว่าน้องๆ ป้ายแดงค่ะ เทียบได้เลยอ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าของน้องนะคะก็จะเป็นแบบ LED นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยด้านล่าง ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มาดูตรงกระจังหน้ากระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะ ซึ่งมันจะทำให้ความรู้สึกคือสปอร์ตเลย แล้วก็จะมีโลโก้ RS นะคะ เข้ามาใกล้ๆหน่อยค่ะ โอเค นี่จะมีโลโก้ RS นะ เดิมๆจากศูนย์มาเลย จะให้ดูว่าสภาพสีนะทุกคน คือสภาพสีเนี่ยไม่มีขนแมวนะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วน สภาพสีสมบูรณ์แน่นอนค่ะมาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ ก็จะเป็นไฟหน้านี่ก็จะมาเหมือนกันคู่กันเนาะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูยางกันค่ะ ยางจะเป็นปี 2019 นะคะ ยางเดิมจากศูนย์นะ แล้วก็เป็นแม็กขอบ 17 ล้อแม็กนี่ก็เป็นเดิมๆของ RS เลยนะโอเคมาดูตรงนี้กันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น Honda Lane Watch เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเวลาเราเปิดอ่ะ มันจะขึ้นไหมเนาะข้างในตอนที่เรารีวิวข้างในแล้วก็มีไฟเลี้ยวเล็กๆตรงนี้นะคะ เล็กๆจริงๆค่ะทุกคนมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็ต้องมีไฟท้ายอยู่แล้วล่ะเนาะตัวไฟท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบตัว C นะ เป็นตัว C แบบสวยเลยแหละแล้วก็มีโลโก้ RS แล้วก็มีกล้องหลัง เธอมาดูกล้องหลังก่อน มันก็จะแอบแอบอยู่หน่อยนี่นะคะ ทุกคนมีกล้องหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนข้างในอีกเนาะที่รีวิวข้างใน แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะคะ มีอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ที่ทุกคนจะต้องรู้ว่ารถเนี่ยจะมีโดนชนไม่โดนชนมาดูตรงนี้ได้เลยนี่ ทุกคนเห็นไหมนี่จะบอกว่าเม็ดอาร์คเนี่ยนะคะ อยู่ครบทุกจุด ถ้าสมมุติลูกค้าไปซื้อแล้ว มันไม่มีเม็ดอาร์คตัวนี้นะ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ารถต้องมีโดนมาแน่นอน แต่ของเรามีรับประกันให้ลูกค้าทุกคนทุกคันทุกเคสนะคะ ถ้ารถมีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมกอไมล์เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่ารุ่นของเขาเป็น 1.5 เทอร์โบนะคะ ก็จะมีตรงนี้ที่เขาบอกเป็น VTEC Turbo นะ นี่แล้วก็ตัวห้องเครื่องโดยรวมนะคะ สะอาดไม่มีแบบคราบน้ำมันนะ สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงฝากระโปรงกันบ้าง จะบอกว่า ถ้าจะดูว่ารถมีโดนชนหรือไม่โดนชนนะทุกคนสิ่งแรกที่เราจะต้องดูเลยก็คือน็อต นี่เห็นไหมคะน็อตฝากระโปรงเนี่ยถ้ามันมีรอยที่มันเป็นแบบรอยหมุนน่ะที่มันเป็นขาวๆอ่ะนั่นคือรถอาจจะมีแกะทำสีหรือว่าอาจจะมีเปลี่ยนมาแต่สำหรับคันนี้นะทุกคนไม่มีเลยค่ะ ดูได้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คจากศูนย์ยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็มีบาร์โค้ดสติกเกอร์นะ ยังอยู่นะคะมอกยังอยู่ จะบอกว่าเทียบกับป้ายแดงได้ สบายเลยคุ้มเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อค่ะ ว่าน้องมีออปชันอะไรบ้าง ไปค่ะภายในของน้องนะคะ ตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เห็นไหม สมัยก่อนมันจะเป็นแบบที่ดึงข้างหน้าเนาะไอ้รุ่นนี้ไม่ต้องดึงแล้ว แล้วก็น้องนะคะก็จะมีปุ่มสตาร์ทนะทุกคนไม่ต้องบิดกุญแจนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงพวงมาลัยกันบ้าง พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ ทุกคนนี่มีรับสายวางสายได้จากพวงมาลัยเลยนะ แล้วก็อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะ ต่อมาน้องก็จะมี Paddle Shift มาดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้นะคะก็จะเป็นระบบเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ปกติเลย NRDS แล้วก็มีเบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็มีโหมด Econ นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ เอาไว้วางของเฉยๆ ตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้ว 2 อันด้านหน้าอันนี้แกะออกได้นะทุกคนนี่ไม่ได้พังนะคะ มันแกะออกได้เนาะ แล้วก็มี USB ตรงนี้นะคะ 1ที่เอาไว้ให้ลูกค้าชาร์จแบต อันนี้ก็เลื่อนได้ โอเคสำหรับแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ Duo แอร์ Duo ก็คือแอร์2ฝั่ง ฝั่งคนขับกับฝั่งคนนั่ง ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิเองได้เลยนะ นี่ อันนี้นะ อันนี้นะ นี่เลข26เห็นไหม นี่เราก็ปรับเลย อยากได้เย็นขนาดไหนปรับ ฝั่งนี้ก็หมุนปรับนะทุกคนนี่ มันสะดวกสบายตรงนี้แหละเนาะ ฝั่งคนนั่งร้อนก็ปรับเองเลย เอาให้เย็นสุดไปเลยนะ คันนี้เป็นปี 2020 วิ่งน้อยมากนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 36,455 กิโลนะคะ การันตีไมล์แท้ค่ะ อย่างที่ตอนแรกที่เรารีวิวไปที่เราไปดู Honda Lane Watch ใช่ไหมอ่ะ นี่นะคะ เวลาที่เราจะเปิดสมมุติเราจะเลี้ยวซ้าย เราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ นี่นะคะ มันก็จะมี รูปขึ้นตรงนี้ให้เราดูเวลาเราขับอ่ะ ดีจะบอกให้เพราะว่ามันเห็นแบบเป็นมุมกว้างเนาะเห็นลงเห็นรถนะทุกคนแล้วก็ มาดูกล้องหลัง นี่เป็นไง ถอยเข้าทรงเข้าซองนี่ง่าย ปรับได้ 3 แบบ 3 ระดับ โอเค นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง ไปค่ะ ทุกคนสำหรับด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากเลยนะ กว้างจริงๆนะนี่ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคนนี่มีที่วางแก้ววางแขนนะ ก็ถือว่าดีอ่ะทุกคนดีเห็นไหมขามันก็ยืดได้เห็นปะ นี่ข้างหลังนี่ก็ไม่ต้องกลัวว่าเวลากินนงกินน้ำเนี่ย น้ำจะหกจะอะไรไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีที่วางแก้วให้นะ เราจะไม่พาทุกคน test drive นะคะ ใครที่อยาก test drive ลูกค้าคนไหนอยาก test drive ก็ให้เข้ามาดูรถนะคะ ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ของเราได้เลยนะ แล้วก็มาหาเมย์เดี๋ยวเมย์จะพาไป test drive ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังราคากันเนาะแล้วก็โปรโมชั่นไปค่ะสำหรับราคารถ Honda Civic FC 1.5 RS Turbo ปี 2020 สีแดงคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ วันนี้นะคะเมย์มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาแจ้งให้ลูกค้าทราบ ออกรถวันนี้ค่ะฟรีไปเลยค่ะ 90 วัน ดอกเบี้ย 0% 12 เดือนค่ะ เราจะมี warranty นะคะเกี่ยวกับประกันเครื่องเกียร์ ซ่อมศูนย์ 2 ปีให้ลูกค้านะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อหาเมย์ได้ที่เบอร์ 0638163178 นะคะ แล้วก็ ID Line ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำรถแค่นี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมารีวิวรถคันไหนให้ดูอีกก็รอติดตามนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.